ไอเป็ด
เฮ้ยสีขาวให้ถือปืนถือด้วยนะเว้ยยังไม่มีใครไม่ถือเลยนะถือด้วยนะ
กูกูอยู่ขาวกูอยู่ขาว
ขับรถชนคนก่อนนะอันดับแรกเลย
ได้สองคนอ่ะ
ดำเรา
ใช่
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยหยิบด้วยแล้วกัน
อีโมตัวยืนด้วย
บ้างยังไม่รู้เลย
เล่นเอาสนุกอ่ะเอ้าแล้วทำไมคนมันขาดวะขาดสามอ่ะ
เต็มบบนะ
กำลังเข้ามา
เพื่อนเพื่อน
ได้
อ่ะขาดขาดพี่คนเดียวตอนนี้
อันนี้ใครนี่
อ่าตีหนึ่งแยกเลิกห้องได้วันนี้ พักเรียน
อ๋อโอเคโอเค โอเค
โอ้แต่ปืนเราเล่นโคตรดีเลยว่ะเมื่อกี้ เล่นเหมือนซ้อมมาแล้วอ่ะ
สีขาวรวมพล
อย่ารู้มุมขึ้นด้วย
เอ้ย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 เบบี้เกเข้ามาเบบี้เกเขาเดินมา
กูถามมึงว่าเมียอยู่ฝั่งไหน
อ้าวไอออนกลับไปอยู่นู่นเหรอออน
ไอ้เป็ดเอา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยกันในเกมนะเราคุยกันในเกม
คิดดีๆนะ
เออเออลองคุยในเกมดีกว่าพี่เออ
แล้วเราคุยในไหนนี่
ในนี้
แหละ
อย่าอย่าพลาดแค่นั้นแหละ
เอาชนะร้อยนั่นแหละไม่ต้องห่วง
แค่ย้อนไปอยู่ทีมกูกูก็พอใจละกูว่าชนะไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
บอมันช่วยได้ไหมนี่ยุนเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ใช่ที่นี่มีหกคนมีบีบีซี
เฮ้ยแล้วเราขาดหนึ่งว่ะพี่พี่จุก
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ไม่มันต้องครบเดี๋ยว
อ้าว
รอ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 แป๊บนึงรอรอแป๊บนึงรอพี่วินรอพี่วินแป๊บนึงพี่
ไอเป็ด
ไม่
อี คนอื่นหน้าหล่อหมดเลยมึงดู
ไอเป็ด
มึงดูหน้าไอ้เหี้ยนี่ที่ใครเนี่ย แก๊งไหนเนี่ย โอ้ย
ไม่ใช่
โคตรพ่อมึงไงควาย
พี่พี่พี่จุกยิ้มเป็นคน
เหี้ยว่าสภาพหน้ากูไม่ดูหน้าตัวเองเลย
เดี๋ยวไปดูพี่ตีไว้ตรงผมดิ
ตลกเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่จุกพี่พี่จุก go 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 go
เฮ้ยปั๊มลานมามามา
ไอ้ปืนเนี่ยไอ้ปืนน่ะ
ชวนคนนะชวนคนก่อนเลยนะชวนคนนะต้องชวนคนก่อนเลย
ขอชุบนะขอชุบนะขอชุบนะ
ฟังจุฟังจุ
จุกไอ้ปากพีไอ้ปากพี
คุณนี่
ไอเป็ดไอเป็ดไปลั่นลั่นใส่หัวดิ
เป็ดขอลั่นลั่นเลยเป็ด
ครับผม
อ่าขอโทษได้
เอ้เขาเล่นปืนนะเว้ยเขาชอบเล่นปืนแบบว่ากลัวกล้ากลัวพวกกลัวพวกถือปืนกลัวกลัวเซ็ตเขา
อะไรพี่ใส่อะไรไม่ต้องคิดเยอะคิดเยอะปวดหัวพี่
เออไม่ไม่ไม่เขาเล่นปืนเขาเล่น
เป็ดอย่าลืมเป็ดเป็ดเร็ว
มามา
อ้าวเจอไอ้เหี้ยนี่พอดีเลยมาไอ้เหี้ยฟรี ไอ้เหี้ยฟรี ไอ้เหี้ยฟรีนี่กูไปไหน เจอกูมึงก็มาหาจุด
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอะไร
เฮ้ย
ยโมเย
เจอกูมึงก็
อยากจะฆ่ากูจัดอยากจะฆ่ากูจัด
สวยสวยพี่เป๊
ไปไปสวยเป็ดไปสวยเป็ดไปสวยเป็ด สวยโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยว่ากันด้วย
เอาไอ้เหี้ยเอาเอาไอ้มาดิมาดิออน
มาดิ
มาดิออน
มาดิ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้ออนตาย
ทุย โดนกูไอ้สัตว์แป๊บนึงไอ้กิ้งก่า อ้าวไอ้กิ้งก่า มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เอียสีขาวแม่
พี่เวทพี่แฟงก็บอกให้ชุบเนี่ยพี่พี่เอาไงดีพี่
ไอ้พัดอยากเขาเขามาไอ้พัด
โอเคพี่
สวยๆเอาผมไปด้วยครับสวย
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้าน
สวยๆ สวยๆสวย
โอ้โห
เยี่ยมืดมาเลยอ่ะ โอ้
ไหวเปล่าสีขาวเอ้ยสีขาวไหวเปล่าเอ้ยสีขาวน้องหมดแล้วนะเว้ย
มายี่กาคนนี้มายี่กานี่
อะไร
มายี่กานี่ มายี่กานี่มายี่กานี่มายี่กานี่มาชุบเพื่อนอ่ะมาชุบเพื่อนอ่ะมาชุบเพื่อนอ่ะโดนโดนโดนบูทดิ
หมดหมด
โดนบูทดิ
หมดหมดหมด
อะไรบูทอะไร
ติ๊ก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 หมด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 
ปืน ปืนอยู่นู่นปืนอยู่สุดซอยพี่
ติ๊ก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 หมด
ไปไปปืนสุดซอยหน่อย
จูพี่ไปพี่ไปพี่ไปเอาทิปเอาอีโม ไปเอาเอาไปเอาไปเอาเอง
ตายตายตาย
ไปเอาเอง ไปเอาเอง
กืนน้ำกืนน้ำกืน
ไปเอาเอง
พี่จูกูตายแล้วเนี่ยพี่จู
เออมึงลองแป๊บจี้เพื่อนชุบอยู่
แล้วพี่ผมมองชุบแล้ว
ก็จิ๋วเฮีย
กูเบื่อว่ะกูเบื่อ
ตาย ป่วยรวมพลคนอีโก้เฮียตัวสีขาว
ไม่ไหวข่าวไม่ไหวงง
ไม่ไหวจังหวะนี้
มาไปมาไป
เหี้ย
ไปไปไปด้วยเพื่อนปิดไปด้วย ไม่นี่
เขาเอาพี่จัดเลยเหรอพี่พี่ตีลุงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนกูฆ่าไปว่ะ สมหน้า
บอสจุกสั่งลงหน่อยครับ
จูมึงสั่งลงเลยจู
ตรงเหมือนเดิมเลยเพื่อนมึงเหมือนเดิมเลยเพื่อนเล่นไม่แยกเพื่อน
ไม่ไม่ต้องคิดเยอะพี่ปวดหัวพี่เราเล่นไม่ต้องคิด
เออเราไม่อีโก้แล้วเราเล่นทุกเว้ย
เราก็แบบไล่ตีอ่ะไล่ตี
อ๋อนี่อ๋อมันมีมองให้เองเลยเหรอวะเฮีย
ทำไมเด็กวอไม่กินเลยวะ
ตีสี่ตีตีสี่มันละมันมันลงมันตีสี่มันลงข้างหลังข้างหลังมีปืนกดปะ
ลงลงตีหลังตีหลังเอา
เลยเลยเลยคันนี้เลย
เฮ้ยหลัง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 ไป
เฮ้ยกูไปไหนของกูเนี่ย
ร้องร้องตี
ตีร้องเออตีร้องอะไรอะตีร้องอะไรตีร้อง
จุบแล้วผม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 จุบแล้ว
เฮ้ยสีดำเริ่ม
คนดันตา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 
ไม่เป็นไรไปเทศรับได้เพื่อนสวยเพื่อน
ตายเปล่าเพื่อน
สวยเพื่อน
ตายนะเพื่อนนะ
สีขาวกำลังมาโนตัวเองอยู่เว้ย
ไปมาเล่นนี่แหละไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ตรงนี้ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
นี่พี่โจปิดตัวชุบนี้
เดี๋ยวทีให้เดี๋ยวที
กูไปติดเพื่อน
เดี๋ยวจุ๊บไม่เป็นไรเราไม่เราไม่ลงมาอีก
ชุบ
ข่าวขึ้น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 
ตาย
ข่าวเกินมากข่าวเกินมากข่าวเกินมากข่าว
สวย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 
สวย
สวยงาม
แพ้เลยมึงแพ้เลยมึง
ไอ้เหี้ยดำหายหมดเลยโง่
อ่าแพ้เลยมึงแพ้เลยมึง
มันแพ้อะไรวะ
แพ้เลยมึง
ตัวนี้มันแพ้เหี้ยอะไรวะมาดิไหนมันเกินวะ
เฮ้ยมึงบอกให้มีดเก็บตัวชุบดิมีดมีดเก็บมีดเก็บ
หมดแล้วสีดำอ่ะ
ทีบ
พี่โจกพี่โจกมาดิมันมีปากมีเสียงบอกว่า
เพื่อนกันเพื่อนเห็นเปล่า
เขาชุบมึงรั้วเห็นปะรั้ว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 แล้วผมสไลด์มาให้
ตื้อ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปลงมาตัวอีโก้นี่ไอ้นี่ไอ้ไหนเตอร์ไหนเตอร์ไหนเตอร์อยากอีโมจัดไอเตอร์อยากอีโมจัด
มีใครเห็นน้อง
อยู่นี่อยู่นี่พี่ตีอยู่นี่พี่ตีพี่ตีอยู่นี่พี่ตีอยู่นี่นี่นี่
ไหน
นี่
ไหนอะไหนที่ว่าเกินไหนที่ว่าเกินแล้วคายมาทำไมอะ
มึงเล่นอุ้มได้อะมึงเล่นอุ้มไม่ล่ะกูไม่ถนัดเพื่อนน้องกูไม่ถนัดไอ้เหี้ยกูไม่ถนัดก็ได้เฉยเล่นแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
พี่โจพี่โจตัวนี้มีมีปากมีเสียงในหัวเหลือง
เล่นทุกวัน
ไอเป็ดตัววางไอพีเป็ด
วางไหนวางตรงนี้แหละวางตรงนี้เลยวางตรงนี้แหละ
เอาตัวนี้ก็ด้วยล่ะ
ไปเด็กไปเด็กมันโด
พอได้เลยเหรอเฮ้ยเชียร์เจ๋งจัด
เป็ดไอ้ชิบมึงทำอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์ มันโดน
เขาปาก อี เอ็ม พี แล้วเขาปาก อี เอ็ม พี แล้ว
ห้องโปรนะพี่ อี เอ็ม พี นะห้องโปรนะ
พีนะโปรเลย
โปรเลยพี่นะ
มันลงตรงกลางเต็มเลยมันลงตรงกลางเต็มเลย
ผมวนวนตัดปืนให้พี่ถุง
โอเคพี่เล่นบนโฮมโปร
โอเค
พร้อมลั่น
เหรอมึงทำพี่กูเหรอเดี๋ยวกูเพื่อน
เ
เฮ้ยมึงเปลี่ยน
เฮ้ย
มึงเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไม่ต้องเปลี่ยนมีดอ่ะ
ยิงกูดิลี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 ยิงกูดิลี ลีล่วง
ดำจุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮียไปซ้อมกู
เวทอะไร
ไม่ตายนะใครเป็นเหตุ
ดีนะ ถ้ากูไม่ตายมึงตายนะ
สุดนะเป็นเหตุ
โป้ง ไอเมง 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 ไอเมง
มุมอร่อยนะ
ไอเมง
พี่ลุงก็อยู่คนละฝั่ง
ที่เราโดนหลอกนะเมื่อกี้เกือบชุดปิดนะ เอา
ไปด้วย
รีบไปไอ้เดี๋ยวไปทำงานเด้อ มือเสามันแน่งเด้อ
อะไรนะ ผมไม่รู้เรื่องเอาไหม
ไอบอลเราเมมกันจัดเลยอ่ะ
เอาเว้ยมาเว้ย
คนแล้วนะ
มาเว้ย
คนหนึ่ง
ปั๊มพี่
คนหนึ่ง
ปั๊มพี่ปั๊มพี่ปั๊ม
เลยนะปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะปั๊ม
ไหนอะลงเบ้าลงเบ้า
เลนเลนขวาเลนขวาตัวแรกขวานะตัวแรกนะมันโดนเลนขวาเลนขวา
นี่อะโง่ โง่ เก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 โอ้ยตาย
สีดำเล่นเลนขวา
มานี่เลย
เลนขวา
กูตายกูตายช่วยกูด้วย
ไม่ตายไม่ตายเล่น
มันอุ้มกูมันอุ้มกูเออสวยเพื่อน จบไอ้เหี้ยแล้วไปหาไฮไลท์ไว้เพื่อน
ตัว กักศพ
หมวกฟ้าจะเกิดนะหมวกหมวกฟ้าเหมือนจะเกิดนะ
เก็บศพ ปืน ปืนเป่าปืนหมดมีดมีด
ไม่ตายบ้างไหมฮะไม่ตายไม่ตาย
พี่จุกหมวกฟ้าพี่จุก
ไปไปปืนด้วย
เซกาเซกาเดิบเดิบ
ไอ้จุกไอ้จุกเอาปืนหลังป่าได้จุก
ไหนไหนไหน
หลังป่าข้างหลังข้างหลังเบิร์ตรงไปข้างหลัง
ไอ้ไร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 
มีดสุดหล่อไปลงปืนหน่อย
ปืนเขาฟรีนะตรงพุ่มอ่ะ
ไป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 เออสวยสวยไปไปพร้อม มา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 
กูไม่ตายได้ไงวะ กูสาแบบกะแบบตอนลุกพอดีนะ
มีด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 สองหนึ่งมีด
เชียงรายไม่เชียงรายไม่รักกันแล้วไงเชียงรายมันไม่รักกันแล้ว
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ปิดไม่ได้หรอกน้องชุบไปน้องเพื่อนชุบไปมันปิดไม่ได้
เอ้ยปืนเขาไปชั้นข่าวไปชั้นข่าวหลังบ้านไปชั้นข่าวหลังบ้านปืนเขาไปชั้นข่าวหลังบ้าน
ใครวะ ใครอะ เขากลัวโดนบัฟบอดเลยมา ปืนเอาให้กูนัดหนึ่ง สวย
ต่อไปเลย
พอยังอ่ะพี่อันนี้พอยังอ่ะ
ใครจะ
อันนี้คือไงอ่ะเลิกอันนี้เลิกยังอ่ะ
Sound microphone activated.
คุณเซิร์ชอันนี้คุณเซิร์ชอันนี้เลิกยัง
ยางยางต่อเลยเล่นต่อเลย
Sound muted.
สวย